สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆของเช้าวันนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธเนี่ยได้เริ่มเดินธุดงค์ออกจากวัดแดนชุมพลนะฮะอำเภอสองจังหวัดแพร่ ซึ่งก็แหมฝนตกกันเลยนะ วัดแดนชุมพลนะฮะแหมมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านเดินมาส่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินมาชมบรรยากาศด้านหน้าสักนิดนึง เราสังเกตเห็นว่าโอ้โหเนี่ยฝนเนี่ยตกลงมาระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีประชาชนเนี่ย มานั่งรออยู่นะครับตลอด มาตั้งแต่นู่นเลยหัวบันไดศาลากันเลยฮะท่านผู้ชม วันนี้คือบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะ โอ้โหแล้วฝนตกนะฮะแต่ท่านก็เดินตากฝนนะฮะแต่ท่านก็ อนุญาตให้ลูกศิษย์เนี่ยใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ใส่ใช้ร่มได้ นะฮะเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีวันจันทร์ที่ห้า เมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวเรายังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วผมไม่ได้ไลฟ์สดไปสองวันนะฮะเนื่องจากว่าไปภารกิจมา แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ฝนตกด้วยนะฮะไม่สะดวกในการที่จะไลฟ์สดแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยไม่ดีนะฮะ อ่ะนี่ท่านก็กำลังเดินมาแล้วนะฮะ
จับน้ำตัวจับน้ำตัว ยกขึ้นเสมอหน้าอกนะน้ำนะ ยกน้ำขึ้นเสมอหน้าอกนะป่อยกน้ำไว้ครับ
อารมณ์ออกครับอารมณ์ออก สวัสดีก้มหน้านะครับสวัสดีก้มหน้านะครับ
โอ้โหนี่ฝนตกตลอดนะฮะ ก็ตาจันก็เดิน
จับหมดนะครับจับยกขึ้นหมดแล้วที่ถวายนะ
อ่า อยู่ข้างๆกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินลงนะครับ ไปด้านล่างแล้วนะฮะ
ครับ
นั่นนี่คือบรรยากาศสดๆครับของเช้าวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย วันนี้ก็เป็นหน่วยกู้ภัยจากพานพิทักษ์นะฮะ มาหน่วยความสะดวก แล้วก็เป็นหน่วยกู้ภัยร้องเข็ม
หัวสามเนี่ย อะไรขายแล้วเปลี่ยน ผู้ใดเข้าแบบ ข้างหลังเนี่ย
อืม
ทราบทราบ เพราะว่าเสียงทำไมไม่คุ้น
สาธุสาธุมานี่ฮะคนขายนมแหมอ้าวลุกไม่ขึ้นแล้ว ก็ฝนตกนะฮะจะสังเกตเห็นว่าจีวรของหลวงตาบุญชื่นเนี่ย ก็เริ่มจะเปียกฝนนะฮะ
เข้าเข้าขาดแล้วถูกต้อง ต้อง แต่แบบที่บอกข้านะ
นั่งเลยครับนั่งนั่งเลยครับนั่ง นั่งนั่งนะครับมา แหมแล้วนี่ฮะบริเวณฟ้านะครับท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มไปด้วยก้อนเมฆนะฮะ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นนะครับ
รถรถนำรถนำไปก่อนเลย ลูกข่ายลูกข่ายไปดูตรงแยกด้วยนะจราจรตรงแยก อ่าหมู่บ้านหนองมุไข่ดูการจราจรด้วยไหม การรถ
ก็จากบริเวณวัดนะฮะมาถนน ก็ประมาณสัก หกร้อยเมตรนะฮะ วัดนี่ก็อยู่บนเชิงเขานะฮะนะขณะนี้ท่านก็เดินลงจากวัดมา อ่าอีกประมาณสักสามร้อยเมตรนะฮะก็จะถึง ข้ามมาฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย เออฝั่งนู้นรถครับรถมาฝั่งนี้เลย อ่า อ่าสาธุครับ มาวันนี้ต้องบอกว่า ไม่ร้อนนะฮะวันนี้แต่ก็เปียกกันหน่อย แม่แต่ผมก็เลือกเปียกนะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะร้อนจัดก็ไมเกรนจะขึ้นนะฮะ ร้อนมากก็จะเป็นลมเอาลมแดดนะเป็นฮีทสโตรก ฝนตกก็จะเป็นไข้กันซะอีกแม่ เออมันลุกหมวกไม่ได้หมวกไม่ได้ แม่แต่ก็ชื่นใจนะฮะวันนี้อากาศเย็น อ่ะแล้วนี่เราก็ กำลังจะเดิน นะครับตามหลวงตาบุญชื่นเข้าสู่ถนน หลักนะฮะ ก็หลวงตาท่านหันไปมองหลักกิโล ล้องกวางสิบหกกิโลครับหลวงปู่ ล้องกวางสิบหกกิโลเราอยู่ที่กิโลเมตรที่สิบสามนะฮะแม่และด้านหน้านี่มีประชาชนเนี่ยมา นั่งรอกราบไหว้กันตลอดเลยนะฮะ เป็นระยะเลยนะฮะ ก็ คงจะไลฟ์สดเป็นบางช่วงไม่ต่อเนื่องมากนะฮะเนื่องจากว่า ต้องภารกิจด้วยเพราะว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยจิตอาสาแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยน้อยนะฮะไม่มีคนที่จะมาช่วย ขน ของต่างๆนะฮะที่หลายๆคนเนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับขึ้นรถ เดี๋ยวผมก็จะไปช่วยด้วยนะฮะต้องขอประทานอภัยถ้าหากไลฟ์สดอย่างเดียวเนี่ยก็เดินสบายไปหน่อย ก็ไม่ได้ช่วยพี่ช่วยน้องนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยจิตอาสายกสิ่งของขึ้นรถ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องคัดแยกบนรถแล้วก็นำไปบริจาคนะฮะ ก็นี่มาแล้วฮะแม่ รถคันสีเหลืองก็ยังนำเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเป็นน้อง เข็นรถเข็นมาเนี่ยเป็นน้องของกู้ภัยพานพิทักษ์โอ้โห เต็มรถแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวไอ้ไอ้ที่มันเต็มๆหนูก็ถ่ายใส่รถคันเหลืองนะลูกให้ให้ผู้ชายถ่ายรถคันเหลือง แล้วหนูก็เหลือแต่น้ำอย่างเดียวพวกเครื่องนมเครื่องดื่มมาขึ้นรถมาเลย เหลือนมเหลือขนมแล้วก็เหลือน้ำผึ้งติดรถไว้ มา ตลอดทางนะฮะ อ่าผมหันไปคุยกับน้องๆอาสาแป๊บเดียว หลวงตาเดินไปนู่นละเดี๋ยวต้องจำกันอยู่ จำไม่ทันแล้วผมเนี่ย ก็ฝนตกระดับหนึ่งนะฮะมาสักครู่นี้ระดับสอง บริเวณบนวัดนะฮะก็เพิ่งมาตกนะตอนแรกก็ไม่ตกนะตกไปปลอยตอนที่ ท่านบิณฑบาต แล้วก็พอท่านให้พรท่าน ฉันข้าวก็ไม่ตกแล้วก็มาตกอีกทีตอนที่ท่านเนี่ย กำลังจะเดินลงมาจากศาลา นะครับ ก็ตกระดับสอง พอตกเสร็จแล้วก็ ตอนนี้ก็ เหลือตกเป็นละอองแล้วนะฮะ ตกเป็นละออง ตอนนี้เป็นละอองแล้วเนาะไม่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 มีเม็ดแล้วนะ แม่ดีละ แม่ฝนเนี่ยตอนนี้ก็ จากระดับสองนะฮะเหลือเป็นแค่เป็นละอองเฉยๆนะฮะ เป็นละอองบางๆ ก็โชคดีฮะ อ่าแล้วรถนี่ที่ออกจากซอยนี่คือรถที่มาที่วัดเมื่อเช้านี้นะฮะแหมก็มาออกอีกซอยหนึ่ง ใครทำผ้าล่วงไว้ไม่รู้ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว ขอบคุณทุกคนนะฮะที่โอ้โห inbox กันมา เป็นพันๆข้อความ แต่ก็พยายามตอบนะฮะเราก็ให้น้องแอดมินช่วยตอบด้วยแล้วก็ผมก็ช่วยตอบด้วยนะฮะแล้วผมก็อ่านทุกข้อความนะ สาธุ อ่าเดี๋ยวให้น้องเก็บเลยครับ อ่าสาธุครับ วิ่งมาเดี๋ยวไม่วิ่งมาให้ท่าน สวัสดีครับพี่ ลูกนะเดี๋ยวดักเลยถวายท่านได้ดูเลยอ่า เขาบอกว่าขอไปผมทำรูปมาบอกท่านเลยท่านท่านเดี๋ยวท่านก็ยิ้มเที่ยวนะที่ผมบอก มาถึงตอนไหนพี่
เหมือนครับ
<laughs> บอกท่านด้วยว่าถ่ายตั้งแต่ที่ไหนแล้วก็ตามมาเขาว่าตามมาส่งหลวงปู่ อ๋อ <coughs> ภาพนี้ถ่ายที่ไหนเชียงเชียงแสนหรือเชียงของหรืออะไร
พานครับ
พานใช่ไหม
ของผมของผมขุนตาลของน้องชายที่พาน
อ๋อ
ของลูก
เลอะแล้ว ต้องถอดรองเท้า แหมแล้วข้างหน้านี่ก็เป็นตากล้องนะฮะเนี่ยมาคู่นี้พี่เสื้อเหลืองเนี่ยวิ่งมาหาผม
สาธุสาธุ
โอ้สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
แม่นะฮะ โอ้
มาจากเชียงรายครับ
หลวงปู่ยิ้มเลยผมบอกแล้ว
ภาพนี้ผมถ่ายที่ขุนตาล นั่งลงครับนั่งลงครับขุนตาล เชียงของ ส่วนภาพนี้ช่างภาพถ่ายที่อำเภอพานช่างภาพคนนั้น แล้วก็ตามมา
โอ้อ้าวสาธุครับอนุโมทนาด้วยพี่โอ้โหอ้าวเดี๋ยวขอดูกันหน่อย นะฮะ อ่านะฮะ
ภาพฝ่ายภาพสองภาพนี้
ครับ
อ่าอนุญาตให้ลูกศิษย์
ครับ
นำไปอัดกรอบแล้วก็เผยแพร่ได้
โอเค
เต็มที่เลยนะครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวลงในกลุ่มทั่วไทยนิวแล้วเดี๋ยวผมเอาไปลงเพจนะพี่นะ
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณมากมีมีรูปสวยๆลงเลยนะฮะลงในลงลงในกลุ่มไลน์ของทั่วไทยนิวเลยเดี๋ยวเอาไปเผยแพร่นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เดินทางปลอดภัยฮะ
สองประชาสัมพันธ์ด้วย
แม่สวยสดงดงามจริงๆนะฮะสองพ่อลูกคู่นี้แม่ตากล้องมือหนึ่งเลย ตามถ่ายรูปหลวงตาบุญชื่นนะฮะ ก็ถ่ายกันตั้งแต่อำเภอขุนตาลนะครับ แล้วก็อำเภอพานมาจนถึงอำเภอพานแล้วก็ไปทำกรอบรูปมาแล้วก็มาขับรถมาถึงจังหวัดแพร่นะฮะ อ่ามากราบหลวงตาแล้วก็นำรูปมาให้ดู หลวงตาท่านยิ้มนะฮะ อ่า ก็เป็นความศรัทธานะฮะ สวัสดีจ้าคุณแม่ มารอนานยัง รอรอรอนานยัง แล้วได้ได้ได้ไปที่วัดเปล่าเมื่อเช้า ไม่ได้ไปมีงานเนาะโอเคแหมได้ได้ดอกบัวด้วยเนาะ เอาดอกบัวมันถวายพระนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ อ่าอนุโมทนาบุญด้วยฮะแหม อ่ะผมคงต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมต้องช่วย เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่มีเท่าไหร่ไม่ไม่กี่คนนี่คุณตายก็ต้องลงมาช่วย นะฮะก็มีเจ้าหน้าที่น้อยไปใกล้ๆรถรถไปลงใกล้ๆหลวงตาเลย นะฮะอ่าน้องๆช่วยกันทุกคนนะฮะช่วยกันหมดเลยเพราะว่าวันนี้เจ้าที่อาสาสมัครเนี่ยน้อยไปหน่อย แล้วก็รถที่มาขนน้ำดื่มเนี่ยก็น่าจะน้อยนะ เพราะเท่าที่เห็นนี่ก็มีอยู่แค่ สองคันนะฮะเป็นรถกระบะ ก็คันนี้ขนได้หรือเปล่าไม่รู้คันนี้ขนน้ำก็ขนน้ำได้ป่ะ
ได้ครับ
อ๋อคนนี้ขนน้ำได้หนึ่งคันแล้วนะฮะสองคันสามคันสี่คันนะฮะที่เราเห็นเนี่ยรถเนี่ยที่สามารถ ขนน้ำดื่มได้เนี่ยมีประมาณสี่คันนะครับแล้วก็นอกนั้นเป็นรถตู้ ก็ไม่สามารถที่จะขนได้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะฮะจิตอาสาต่างๆเนี่ย ขนน้ำขึ้นหลังรถนะนี่ฮะดูนี่ก็คือตัวอย่างนะฮะ โอ้ขนน้ำไปแล้วนะฮะ มา อ่ะ โอ้โห ขอบคุณน้องๆเจ้าที่อาสาสมัครมากนะฮะมาช่วยกัน มีกู้ภัย พานพิทักษ์นะฮะแล้วก็มีกู้ภัยร้องเข็มนะฮะมาช่วยกันสองหน่วยวันนี้ส่วนเมื่อวานนี้ก็เป็นกู้ภัยสองนะมากันโอ้โหเสื้อนี้แดงแป๋นมาเลยนะฮะ เห็นเสื้อนี่เห็นเลยกู้ภัยสองรวมใจก็มาแต่วันนี้เนี่ยเขาติดภารกิจเขาแจ้งมาว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะมาช่วยได้เพราะว่า ลูกข่ายในหน่วยเนี่ย เอ้ามาแล้วนึกว่าไม่มากู้ภัยสองรวมใจปะโท เอารถมานะฮะแต่ว่าคนนี่เห็นอยู่สองคนเนาะเมื่อสักครู่นี้ อ๋อนึกว่าไม่มาเพราะว่าลูกข่ายเขาบวชนะฮะมีมีบวช เป็นอาสาสมัครเนี่ยบวชก็เลยต้องไปช่วยงานกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเดี๋ยวผมไปช่วยงานสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้อย่างต่อเนื่องนะฮะวันนี้ฝนตกยังไงเราก็ไลฟ์สดกันอยู่ไม่หนีไปไหนนะฮะขอบคุณทุกท่านนะอ่าแล้วฝนเริ่มลงเม็ดแล้วฮะระดับหนึ่งแล้วอ่ะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ